ดวงเดือนเมษายนราศีธนู ช่วงนี้คุณต้องระวังการมีปัญหาขัดแย้งกับผู้ใหญ่ไว้บ้าง ชวราศีนี้บางคนช่วงนี้จะมีโอกาสไปปฏิบัติธรรม หรือเดินทางไปต่างประเทศใครที่มีลูกน้องบริวารบางที่จะมีการขัดแย้งกันถ้าเป็นลูกของคุณช่วงนี้จะดื้อนิดหนึ่ง การเงินคุณจะหาเงินได้ด้วยตัวคุณเอง เงินที่ได้ก็มักมาจากงานของคุณนั้นแหละ การเงินดีถือว่ามีเงินไม่ขาดบางที่เป็นเงินผ่านมือ จะเก็บเงินไว้ไม่อยู่โดยภาพรวมแล้วการเงินถือว่าดีอยู่สิ่งที่ผมเห็นก็คือคุณมักมีเพศตรงข้ามคอยอุปถัมภ์เรื่องการเงินด้วย เรื่องงานของชาวราศีเมษใครที่มีกิจการบางที่คุณมีโอกาสที่จะได้รับกิจการต่อจากตระกูลของคุณ ส่วนใครที่ทำงานประจำอยู่บางที่คุณมีโอกาสที่จะได้ปรับเงินเดือนขึ้น หากคุณตั้งใจอะไรไว้สิ่งที่คุณตั้งใจคุณจะมีโอกาสที่จะสมหวัง แต่ควรหมั่นทำบุญไว้มากๆ ความรักของคุณแฟนคุณก็เอาอกเอาใจคุณดี บางทีก็ทำตัวเหมือนเด็ก เลยทำให้คุณไม่ค่อยพอใจเท่าไรนักส่วนใครที่ยังไม่มีคู่คุณมีโอกาสที่จะได้คู่ที่มีอายุน้อยกว่าคุณเป็นคนโรแมนติก แต่ดูเหมือนว่าคุณก็ยังไม่ชอบสักเท่าไรนัก ใครที่ห่างกับแฟนเก่าไปบางทีแฟนเก่าอาจหวนมา